มีแอนพาทำวันนี้พาทำขนมปังห่อไข่ เมนูสำหรับเด็กๆ สามารถทานได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ไปดูกัน เริ่มจากเอาเชดดาร์ชีสค่ะมาสไลด์บางๆนะคะ เอาไข่ตอกลงไปสามฟอง ตีให้เข้ากันนะคะ เอาหมูสามชั้นสไลด์มาย่างกับกระทะค่ะ แล้วก็ขนมปังมาหั่นครึ่งแบบนี้ เอาเนยสดนะคะ ลงกระทะได้เลย เอาชีสวางนะคะสองด้าน แล้วก็เอาไข่เทลงไปค่ะ จากนั้นก็ขนมปังนะคะ ชุบไข่สองด้านเลยนะคะ แล้วก็เอาวางบนบนชีสค่ะ เติมไข่ลงไปนิดนึงจะได้ใหญ่ๆขึ้นนะคะ พอไข่ด้านล่างเริ่มสุกนะคะ ก็สามารถพลิกกลับด้านได้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เก็บด้านทั้งสี่ด้านค่ะ พับเข้ามาด้านในแบบนี้ จากนั้นก็ใส่เชดดาร์ชีสลงไปนะคะ วางหมูสามชั้นสไลด์ที่ย่างแล้วลงไป เชดดาร์ชีสอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ จากนั้นก็วางผักลงไปค่ะ มีแอนใช้มะเขือเทศนะคะ จากนั้นก็พับเป็นแซนด์วิชได้เลย จากนั้นก็กลับด้านไปมาจนกว่าขนมปังจะกรอบทั้งสองด้านค่ะ ดูซิว่ากรอบหรือยัง อืมใช้ได้ เสร็จแล้วก็หั่นเสิร์ฟได้เลยค่ะ อิงฟ้าชิ้นหนึ่ง เคียงดาวชิ้นหนึ่งค่ะ ของเคียงดาวให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เคียงดาวจะได้ทานง่ายๆ อืม ชอบเลยค่ะ และนี่เลยค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ยามเช้าไม่ต้องปรุงแล้วก็อร่อยเลย ลองไปทำดูนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย